สวัสดีทุกท่านนะครับผมผมหมอซองนะครับวันนี้ก็มี Pick a deck มาให้ทุกท่านเลือกกันนะครับผมกับคำถามที่ว่าเขาคนนั้นของคุณจะกลับมาไหมและเขากลับมาแล้วจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับผมก็มาดูกันเลยดีกว่าครับผมก็มีไพ่ทั้งหมดสามสำรับด้วยกันนะครับผมไพ่ซ้ายมือสุดเป็นไพ่ชุดแรกนะครับไพ่ชุดแรกก็คือ Romantic TaRot นะครับผมส่วนชุดตรงกลางก็คือ Golden TaRot ส่วนชุดที่ขวาก็เป็น Tarot de la Nuit นะครับผมก็ให้ทุกท่านเลือกไพ่กันเลยนะครับผมแล้วก็ตั้งสมาธิให้ดีนะ โอเคครับผมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะสำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับผมก็มาเริ่มดูไพ่ชุดแรกกันเลยดีกว่าผมไพ่ Romantic TaRot นะครับว่าเขาคนนั้นของคุณจะกลับมาไหมแล้วเขาคนนั้นจะรู้สึกเช่นไรนะครับผมขอให้ไพ่ยิปซีโปรดทำนายดวงชะตาความรัก ให้ด้วยนะครับผมสาธุโอเคครับ โอเคครับไพ่ใบแรกนะครับไพ่หกเหรียญนะครับก็ดีใจด้วยนะกับคนที่เลือกไพ่ชุดแรกนะครับผมเขาคนนั้นของคุณกลับมานะครับไพ่หกเหรียญกับไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับผมเลยมองว่าเขาคนนั้นของคุณกลับมานะครับเพราะเป็นไพ่หกเหรียญเห็นไหมครับแต่ว่ากลับมาในที่นี้เหมือนว่าเขากลับมาไม่ได้ทั้งใจของเขานะกลับมาแค่ตัวกลับมาแค่ร่างกายนะแต่เหมือนกับว่าหัวใจของเขาอ่ะไม่ได้กลับมาเต็มที่กับเราเท่าไหร่แต่ว่ากลับมาแล้วดีไหมผมบอกเลยว่าบอกเลยว่าเขากลับมาแล้วแก้ปัญหากับเรานะครับผมเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามาแล้วก็ไพ่ The Sun เข้ามาด้วยผมเลยมองว่าเขาคนนั้นของคุณนะกลับมาแล้วเหมือนกับว่าแก้มาแก้ไขปัญหาต่างๆกลับมาเคลียร์กันนะครับผมกับความรักความรู้สึกของคุณนะแต่ว่าคุณเองก็เหมือนกับว่ายังคิดคิดอยู่ครับผมว่าจะเอาไงกับเขาคนนั้นดีเหมือนคุณเองยังแบบว่า ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลในการตัดสินใจอยู่ครับคือยังไม่ได้เปิดใจให้กับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหมือนกับว่าเขาคนนั้นกลับมาก็จริงนะแต่ว่าคุณเองยังไม่ได้เปิดใจหรือว่า ให้อภัยเขาเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าคุณเองยังค่อนข้างที่จะมีอะไรอยู่ในหัวของคุณอยู่แล้วก็ยังตัดสินใจกับเขาอยู่นะครับผมแต่ก็ดีใจด้วยนะครับผมกับไพ่สำหรับแรกนะที่เขากลับมานั่นเองนะครับผมก็ อันนี้ก็คือไพ่ชุดแรกนั่นเองนะกลับมาแต่ว่าเหมือนกับว่ากลับมาไม่ทั้งตัวทั้งใจเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็คุณเองก็ยังไม่ได้ให้อภัยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับสำหรับชุดแรกนะ ต่อมานะครับไพ่ Golden TaRot นะครับชุดที่สองนะครับว่าความคนนั้นของคุณจะกลับมาหรือเปล่านะครับ โอเคครับไพ่ของคุณนะครับไพ่ชุดที่สองนะเหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณนะเขากลับมานะครับผมแต่ว่ากลับมาแค่กลับมาแค่ทักทายกับพูดคุยกับเราแค่นั้นเองนะผมแต่ว่าไม่ได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะครับกลับมาแก้ปัญหากลับมาทักทายกับเราว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมกลับมาทำในสิ่งที่เขาทำกับเราปกติครับก็เหมือนกับว่ากลับมานะครับเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญก็เลยเหมือนกับว่า เขากลับมาแค่พูดคุยกับเราทักทายกับเราครับเหมือนกับที่เคยทำมานะแต่ว่าถามว่าเขามั่นคงกับเราหรือว่า หยุดอยู่กับเราไหมก็บอกเลยว่ายังไม่หยุดอยู่กับเรานั่นเองนะเพราะเป็นไพ่ The World เข้ามาครับกลับมาแค่แก้ปัญหากลับมาแค่เคลียร์กันแค่นั้นเองนะครับผมแต่กลับมาแล้วมันยังไม่ใช่ความรักที่แบบว่าอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเป็นไพ่สามไม้เท้าอยู่ผมเลยมองว่าสุดท้ายแล้วอะ การกลับมาของเขาคนนี้ก็แค่กลับมาเหมือนกับว่ากลับมาทักทายกลับมาคุยกับเรากลับมาเคลียร์ปัญหากันแล้วก็ไปต่อนั่นเองนะครับผมเพราะเป็นไพ่แปดเหรียญเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องกลับมาครับ อาจจะเป็นกลับมาการการกลับมาของเขาอาจจะเป็นการกลับมาทักทายกลับมาดูแลเราแบบว่าสม่ำเสมอแต่ว่าไม่ได้หยุดอยู่กับเราหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมถามว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเคลียร์ปัญหาไหมผมบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับการเคลียร์ปัญหานะแต่ว่าคุณเองก็เหมือนกับว่ายังห่างกับเขาอยู่หรือว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่ายังไม่ได้แบบหยุดนิ่งอยู่กับคุณนะครับผมก็เลยการกลับมาของเขาครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนไม่กลับมานั่นเองนะครับผมแต่ว่า มันก็คือการกลับมาที่แบบว่ากลับมาพูดคุยกับเราเนาะกลับมาแก้ปัญหากลับมาเริ่มต้นใหม่กันแต่ว่าไม่ได้หยุดอยู่กับเราหรือว่าไม่ได้อยู่กับเรานั่นเองนะครับผมโอเคครับไพ่ Golden TaRot นะครับผมเลยมองว่า คนที่ได้ไพ่ชุดนี้นะครับผมคนรักของคุณกลับมาแต่ว่า กลับมาแล้วเหมือนกับว่าไปต่อนั่นเองนะครับไม่ได้หยุดอยู่กับคุณนะโอเคครับผมส่วนไพ่สำหรับที่สามนะครับ Tarot de la Nuit นะครับผมมาดูกันว่าใครเลือกชุดนั้นแล้วก็เขากลับมาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม โอเคครับสำหรับไพ่ชุดที่สามนะครับผมต้องเสียใจด้วยจริงๆนะเขาคนนั้นของคุณไม่ได้กลับมานะครับผมเพราะว่าเป็นไพ่หกเหรียญกับไพ่ King of Cup แล้วก็ไพ่ The Hermit นะครับ ไพ่ The Hermit ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคุณเองต้องรอคอยอย่างมีความหวังต่อไปนะผมมองว่าคุณเองยังรอคอยเขาอยู่นะยังคิดถึงเขาอยู่แล้วก็ยังแบบว่ารู้สึกแบบว่าอยากให้เขากลับมานะเพราะเป็นไพ่ The Hermit นะครับเห็นไหมครับถือตะเกียงเป็นส่องแสงเหมือนกับว่าแสงเพียงนิดนึงคุณก็รอคอยโอกาสความหวังให้เขากลับมาครับกลับมาแก้ปัญหากลับมาเคลียร์กับเราแต่ว่าเป็นไพ่หกเหรียญกับไพ่ King of Cup อะครับไพ่ King of Cup ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะไม่กลับมานะครับถ้าเกิดเขาไม่รักคุณจริงอะครับผมตอนนี้แล้วเขาเป็นไพ่หกเหรียญด้วยเขาแบ่งใจไปให้กับคนหนึ่งครับแบ่งใจให้กับคนอื่นแล้วก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาคนนั้นของคุณนะน่าจะแบ่งความรู้สึกความรักต่างๆของที่เขาเคยให้คุณตรงนี้ไปให้กับคนอื่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบว่าเวลารักใครหรือว่าไม่รักใครก็คือจะทิ้งง่ายๆเลยถ้าเกิดรักก็คือรักเลยผมเลยมองว่าเขาคนนี้ตอนแรกค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่คุณแล้วก็รักคุณจริงนั่นเองนะคุณเลยถึงรอเขาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ความรักของเขาไปมอบให้กับอีกคนหนึ่งแล้วแล้วเขาก็เลือกอีกคนหนึ่งแล้วแล้วเวลาเขาเลือกใครหรือรักใครอ่ะเขาจะเลือกคนนั้นจริงๆนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาไม่เลือกคุณหรือว่ากลับมาหาคุณนะครับผมก็เลยไม่ได้กลับมานั่นเองนะครับก็เสียใจด้วยนะครับผมกับไพ่ชุดที่สามนะเพราะว่าเขาไม่กลับมาแล้วคุณทำได้แต่รอคอยเขาแล้วก็จุดจุดตะเกียงไว้ครับส่องแสงอยากให้เขากลับมาเป็นความหวังของคุณนะแต่คุณเองก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับผมอยากให้เขากลับมาเคลียร์กันอยากกลับมาแก้ปัญหากันนะครับผมแล้วผมมองว่าคุณนะครับผมมอบความรักให้กับผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่จะมากเลยนะแต่ว่าความรักของเขาว่าเหมือนกับว่าไม่ส่งผลกลับมาหรือว่าไม่ตอบรับมันกลับมาให้เราบ้างเลยครับผมก็เลยคิดว่าความรักที่เขาให้คุณมันเป็นแค่แค่เสียงเสี้ยวหัวใจของเขาเองนะครับผมเขาไม่รักคุณจริงนั่นเองนะใช่ครับเขาเคยเป็นคนดีนะครับผมแต่เป็นคนดีที่แบ่งหัวใจให้คนอื่นแล้วนะโอเคครับผมสำหรับไพ่ชุดที่สามก็เสียใจด้วยจริงๆนะครับผมเขาไม่กลับมานะครับผม โอเคครับก็นี่เป็น Pick a deck นะครับผมว่า เขาคนนั้นของคุณจะกลับมาไหมแล้วกลับมาแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับผมก็ ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับต่อไปถ้าเกิดคุณชอบก็เดี๋ยวผมจะทำมาอีกเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะทำไพ่ให้มันมีการเลือกมากขึ้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของการงานด้วยผมก็จะดูเพิ่มให้นะครับผมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับผมโอเคอันนี้ผมก็ลองทำครั้งแรกนะครับผมอาจจะมีติดขัดหรือว่า ไม่โอเคตรงไหนก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม